ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนะครับของเซียนนาดีทุกผู้ทุกคนครับ ครับเมื่อนี้เป็นมือวันพุธนะครับพี่น้อง เอฟ ซี วันพุธที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเซียนนาดีก็จะมาลงตัวเลขลาวพัฒนาชุด ชุดพิเศษนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ให้พี่ให้น้องเฮานะครับ เพราะว่า รอบที่แล้วนะครับเนาะ คลิปที่แล้วนะครับเซียนนาดีลงชุดเต็มนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับนี่คือชุดเต็มนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ชุดเต็มหลายเด้อพี่น้อง เอฟ ซี รอบนี้นะครับ ลาวพัฒนา ตัวเลขวิ่งบ่ชนกันนะครับจักสิมาตัวใดนะครับเซียนนาดีก็หนักใจอยู่ แต่ว่า เอาตาม ความในใจความชื่นชอบของเฮานะครับพี่น้อง เอฟ ซี จริตของเซียนนาดีครับ มาตัวใดเซียนนาดีก็จะลงให้พี่น้องเฮาเพราะว่ามีโอกาสมา ทุกตัวนะครับที่เซียนนาดีลงไว้นะครับหลักสองนะครับหลักสามหลักสี่ มันหลายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี รอบนี้นะครับตัวเลขมันเลขวิ่งขัดออกมาแล้ว ตามสูตรนะครับบ่ชนกัน เลขวิ่งก็มีหลักสองหลักสามหลักสี่หลักห้าหลักหกนะครับ หลักเจ็ดหลักแปดหลักเก้าหลักศูนย์ ครับหลักแปดหลักเก้าหลักศูนย์ แต่ละหลักก็บ่หลายตัวพี่น้อง เอฟ ซี มีอย่างละ สามคู่สี่คู่นะครับ อย่างหลายสุดก็สี่คู่นะครับมีหลัก ห้ากับหลักเก้านะครับหลายคู่ สี่คู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ส่วนหลักสองหลักสามกับอย่างละ หลักสองหลักสามหลักสี่นะครับอย่างละสองคู่ เอาเซียนให้ดีสิมาตัดให้พี่น้องเฮานะครับคัดให้พี่น้องเฮาบ่ตัดออกเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับมีโอกาสมาได้ทุกตัวนะครับเลขหลัก <coughs> แต่ตัวใดสิเน้น <coughs> สีเด่นสีเน้นเนาะครับเนาะ จังค่อยมา คัดอีกเทื่อนึงเพราะว่าเซียนนาดีคัดเรียบร้อยแล้วจังค่อยสิมา โชว์ให้พี่น้องเฮาแล้วก็สิคัดอีกรอบนึงนะครับ คัดให้พี่น้องเฮาเบิ่งไปนำกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ว่าเลขวิ่ง มาหลักใดเนาะครับเนาะ ตามสูตรครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขวิ่งนะครับ ตามสูตรเลขวิ่งจะมาหลัก มาหลักศูนย์ครับพี่น้อง เอฟ ซี มาหลักศูนย์นะครับ มีหลักศูนย์เซียนนาดีก็จะ เฮ็ดเป็นชุดวินให้พี่น้องเฮานะครับจับเป็นชุดวิน ชุดวินจะมีอยู่ ทั้งเบิดรอบนี้ หาตัวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี วินกันหาตัวนะครับเพราะว่าเอาถ้าเอาหกตัวก็มี มีโอกาสมาเบิดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็เลยเฮ็ดยากจังหน่อยนะครับ เอาจะเกินความสามารถของเซียนนาดีได้ส่ำใดนะครับเซียนนาดีก็จะมาลงให้พี่น้องเฮา เอาแบบชุดย่อเลยเลยพี่น้อง เอฟ ซี ย่อนะครับเขาคือเขาหลุดคือหลุดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาแบบวัดดวงไปเลยนะครับรอบนี้นะครับ เพราะว่าเซียนนาดีเฮ็ดแล้วนะครับเลขวิ่งบ่ชนกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ตามเซียนนาดีมักแห้งชอบแห้งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะมีนะครับเนาะแต่เซียนนาดีจังค่อยสิลงให้พี่น้องเฮา อยู่ในนี้ละพี่น้อง เอฟ ซี คัดเน้นๆเด่นๆให้พี่น้องเฮา ครับลาวพัฒนานะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ้าวแต่เขียนก็บ่ถือละวันพี่น้อง เอฟ ซี สลาเป็นว่อแหวนแล้ว เอา จังค่อยปากกาเขียนทับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี <coughs> ครับลาวพัฒนานะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาเอาตัวนี้เขียนทับไปก็จะเห็นเป็นลาวพัฒนาอยู่เนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับของเซียนนาดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอา ชุดพิเศษเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับชุดพิเศษนะครับ ครับวิ่งลูดครับพี่น้อง เอฟ ซี รอบนี้วิ่งลูดมาตัวใดนะครับ เอาเด่นเด่นเน้นเน้นแห้งๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มีโอกาสมาเนาะครับเนาะ <coughs> เอา เฮ็ดให้พี่น้องเข้าเบิ้งไปนำกันนะครับ ตัวเลขชนกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มีสี่แปด สี่เก้า เก้าสี่แปดสี่เอาตัวชนกันนะครับ แล้วก็ เก้าห้า เก้าห้าห้าเก้า เอาหาตัวชนกันพี่น้อง เอฟ ซี หาตัวชนกัน เก้าศูนย์ศูนย์เก้าก็ชน ศูนย์เก้าก็ชนครับพี่น้อง เอฟ ซี ศูนย์เก้าเอาชนกันนะครับ ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์บ่ชน ศูนย์แปดแปดศูนย์ ชนครับพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งคู่ ศูนย์แปดแปดศูนย์ หลักหกหลักแปด หลักสาม สามเก้าเก้าสามไม่ชน แปดเก้าเก้าแปด มีโอกาสมาไม่มีครับพี่น้อง เอฟ ซี แปดเก้าเก้าแปด เอาสิจับคุยพี่น้องเขาแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เส้นอดีเนียนไว้นะครับ ครับรอบนี้เซียนนาดีเอาเลขวิ่งลงสองตัวได้พี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่า มันจับคู่ยากนะครับ ครับวิ่งลูดนะครับ ครับวิ่งรูดบนล่างนะครับ แปดกับเก้า ครับแปดกับเก้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี เกียงทอกันนะครับ เอาสิเน้นให้พี่น้องเข้าอยู่ใน รอบนี้เลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ในกลุ่มกับตัวเดียวกันนะครับ แปดกับเก้า จับคู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี สี่แปดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สี่เก้า สี่แปดสี่เก้า เอาเดี๋ยวจะลงอีกเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ขีดไว้ก่อนสี่แปดสี่เก้า สี่แปดสี่เก้า ศูนย์เก้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ศูนย์เก้า เอาศูนย์แปดก่อนครับพี่น้อง เอฟ ซี ศูนย์แปด ศูนย์เก้า สี่แปดสี่เก้าศูนย์แปดศูนย์เก้า ศูนย์เก้า หกเก้าเก้าหกไม่มี ห้าเก้า ห้าเก้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ห้าเก้านะครับ แล้วก็ แปดเก้าเอาเอาแค่นี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่มีตัวกันนะครับ ไม่มีตัวกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาลองเน้นให้พี่น้องเข้าเบิ้งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สิมาคือจังเขียดบ่นะครับ เอาตามจริตของเซียนนาดีเลยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับเซียนนาดีมั่นใจว่ามันสิมาตัวนี้เนาะครับเนาะ ครับห้าเก้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ห้าเก้าแล้วก็ สี่แปดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เซียนนาดีมักเบิดทุกตัวเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มักเบิดทุกตัวนะครับ เอามักแห้งๆนะครับมีอยู่สี่แปดสี่เก้าแล้วก็สี่เก้า แปดเก้าเอาสี่คู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ศูนย์แปดศูนย์เก้าเซียนนาดีก็มักคือกันเอาตามสูตรนะครับเนาะถามมามีโอกาสมานะครับ เอาเรียบร้อยครับพี่น้อง เอฟ ซี เสร็จเรียบร้อยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เฮาแคปหน้าจอไว้สักก้อนชุดเต็มนะครับ เอาชุดเต็มนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ไว้เถอะเบิ้งนะครับไว้เถอะรุ่นเบิ้ง ว่ามันจะมาบ่นะครับ บ่ได้ให้ซื้อเบิดทุกตัวเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เอาแต่เฉพาะตัวเน้นของเซียนนาดี ครับถ้ามันพลาดมานะครับพี่น้อง เอฟ ซี จะมาเจ็ดทันที ถ้าหลุดแปดกับเก้าจะมาเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ครับพี่น้อง เอฟ ซี มีเบิดทุกตัวนะครับมีโอกาสมาเบิดทุกตัวครับพี่น้อง เอฟ ซี เซียนนาดีก็มัก มักแห้งนะครับถ้าหาแปดก็ติดมาระวังเลขตัวเก้าครับหาแปด เอาแคปหน้าจอครับสนใจเข้ากลุ่มนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ให้ไลน์เข้ามาศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สองครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีกะ ขออวยพรให้พี่น้องเฮาทุกคู่ทุกคนนะครับ เอา ให้โชคให้มันไปนำกันกับเซียนนาดีเด้อนะครับเพราะว่าเซียนนาดีจัดอยู่แล้วนะครับเพราะว่า กำลังสร้างบ้านใหม่ช่วงนี้กำลังเฮงนะครับ กำลังเฮงกำลังปังนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ